เรามีฐานนะคะ เราไปเรียนเรื่องของการเผาถ่าน ค่ะ ก็คือเดิมทีเนี่ยเราทำเกษตรผสมผสานนะคะ แล้วเราเป็นเกษตรอินทรีย์ เราต้องการน้ำส้มควันไม้ด้วย แล้วก็มันมีไม้ไผ่ ไม้ไผ่เนี่ยตัวพี่สาวเนี่ยกับพี่เขยเขาเอามาปลูก แล้วทีนี้พอปลูกเนี่ยมันต้องมีการสาง สางกอทิ้งเพื่อที่เราจะขายหน่อ ทีนี้พอหลังจากที่เราสางแล้วเนี่ยมันก็มีผลพลอยได้ที่เหลือเนาะ เราก็เลยมาเผาถ่าน เราไปเรียนเรื่องการเผาถ่านเพื่อที่จะได้น้ำส้มควันไม้ด้วย แล้วด้วยคุณสมบัติของของถ่านไม้ไผ่เนี่ยมันเอาไปใช้ในการหุงต้มอ่ะมันแค่แป๊บเดียว เราก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมว่ามันสามารถทำอย่างอื่นได้อีก ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดสี่ตัว ซึ่งสามตัวหลักเนี่ยของเรามีอยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว ก็จะเป็นในเรื่องของผงถ่านไม้ไผ่ แล้วก็ผงกรุงเขมา ผงใบบัวบก อีกตัวหนึ่งที่เราไม่มีคือผงธนาคารที่เราหาเพิ่มเติมมา ค่ะ อันนี้วิธีวิธีผสมนะคะหนึ่งต่อสามอันนี้เราใส่ผงมาร์กหน้า นะคะสามส่วน เยอะนิดนึง ถ้าเหลวไปมันก็จะเซ็ตตัวช้า ถ้าข้นไปมันก็จะเซ็ตตัวเร็ว เราก็ต้องรีบทาเลยนะคะ คนให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วเราก็นำไปพอกหน้า ถ้าถ้าทาบางเขาจะไม่ลอกออกมาเป็นแผ่น ถ้าเราเกลี่ยหนานิดนึง มันจะรู้สึกเอ่อถึงการสัมผัสเนาะ จะจะเย็นนะคะ เย็นไหมคะ
นิดหน่อยค่ะ กลิ่นหอมเขียวๆ
กินผัก <laughs> ตัวนี้มันเป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นนะคะ เราผสมกับผงแป้งธนาคารซึ่งเป็นฤทธิ์ร้อน มันก็จะปรับสมดุลค่ะ <laughs> นี่ค่ะ มันจะเป็นแผ่นๆ